สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ วันนี้สาวอังคารก็ได้เลาะป่าขึ้นภูคือเก่าอีกตามเช่นเคยล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มา ตามล่าหาเห็ดอีกค่ะ เป็น มือที่แห้งแล้งกว่ามือที่ผ่านมาอีกค่ะ แต่ว่าก็ได้พ้อเห็ด ละโงกบานสองบานค่ะไปเบิ่งค่ะ ค่ะเห็ดละโงกเหลืองน้อยค่ะ บานทะเลเยอะจ้ะ ค่ะนี่ค่ะ ซีเมนต์อันบงกือกินดินเนาะค่ะขาหักขาหลุด นี่ค่ะ เดี๋ยวอีก ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะมาอีกอะ ข้างกันกะกี่เห็ดไข่ค่ะ เบิ่งลักษณะเห็ดอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูค่ะคุณอะเห็นบ่อยู่ในซอกคุณนะคะ เห็นบ่ค่ะ แล้วก็เหลืองน้อยค่ะอยู่ในซอกคุณเบิ่งดู นะ สองข้างนี่กิมกันค่ะ นี่ดอกเดียวค่ะ ตัดบอดอยู่ เพิ่นเราบ่มีหมูเนาะ อึบเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อึบอย่าโอ้ยเอายากเอาซาเห็ด เริ่มห่างคักแล้วค่ะ เพราะว่า ดินก็แห้งคักเลยค่ะ แต่สาวอังคารก็ยังมาอยู่ค่ะ ว่างจากงานค่ะก็เลยมาค่ะ ปลาค่ะ เห็ดปวกดอกนึงค่ะ ดอกน้อยค่ะอีกแล้วค่ะ ดอกน้อยๆค่ะ คือเพิ่นสาดคันสารอาหารนี่เนาะ เพิ่นแรงค่ะ ดูน้อยๆนึงค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ โอ้โอ้ สองขาละสิล่ม นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ จ้ะ ดอกยังแข็งดีอยู่ค่ะ ปวกค่ะ ปวกสองดอก อีกดอกหนึ่ง ได้อยู่ มันเปื่อย ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะจุ่มหนึ่ง เห็ดละโงกค่ะ โอ้ได้แต่ดอกบานๆ แห้งๆค่ะ ดูแห้งแรงหลายค่ะ เห็ดข้าวดินจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ อ๋อสองดอกว่าแต่มีดอกเดียว <laughs> ได้สองดอกค่ะ เห็ดขาวดินอีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิงค่ะ เห็ดถ่านจ้ะ ค่ะแนวพอเห็ดละโงกอีกแล้วจ้า มีแต่ดอกบานแล้วค่ะ เห็ดสงสัยเห็ดไว้แล้วเนาะค่ะ ไข่จ้ะ จุ่มเห็ดไข่ค่ะ นี่ค่ะอีกจุ่มหนึ่งอยู่พูน นี่ค่ะ จิบ เห็ดไข่จ้ะ จุ่มง่ายอยู่ค่ะ เห็ดไข่จ้ะ งามอยู่ค่ะ โอ้อีกสองดอกกันสองคันบ่เอาเท่าดอกค่ะไว้เห็นเนาะ น้อยโพด ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะไก่ ย่างอวยอ้อมไก่คือเก้าหั่นล่ะค่ะก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็ รอลุ้นรอติดตามกับสาวอังคารเด้อค่ะว่าคลิปหน้าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปยังไงพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะแต่ว่าเห็ดช่วงนี้ก็สงสัยสาวอังคารสิบ่ได้มาเก็บ จักว่างนึงพุ่นละค่ะเพราะว่าเห็ด เริ่มบ่ออกแล้วเนาะค่ะค่ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารด้วยเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ